วันนู้นวันศุกร์ทวันที่ทวันที่ทวันที่ for from uh, my home in กยศัพทิตริเมืองดิษฐิริส่งภาโพวิญชลเทนไทยแลนด์ I would like to inform uncle Billgate that uh, my father had uh, recovery uh, from a stroke ischemic attack already after he go to uh, มีเดอะฮอตพิทอลเอ่อออนเดอะเอ่อเฟบรุลี่เทเวลทเวนตี้ทเวนตี้โฟร์เอ่อทุกวันเขาสมารถและผมคิดเอ่อหังจากสามเดือนเขาสามารถพูดโอเคขอบคุณเวลีมากกดเลยไหม